ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้สบายใจกันทุกคนนะคะ จากรายงานพิเศษของคุณธัญพิสิษฐ์เลิศบำรุงชัยค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในรอบ
แต่ว่ามันเป็นข้อมูลทาง
สามปีที่บริเวณรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย
ข้อมูลแผ่นดินไหวที่ลึกที่สุดแล้วเห็นไหม
ซึ่งพาดผ่านจังหวัดภูเก็ต
แต่เราไม่ได้อย่างนี้เราก็ไม่รู้แล้วก็
พังงา กระบี่ และสุราษฎร์ธานี เกิดแผ่นดินไหวขนาด สาม ริกเตอร์ขึ้นไป คนในพื้นที่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้ แต่ไม่ถึงขั้นทำให้เกิดคลื่นสึนามิ นักธรณีวิทยาคนนี้ยืนยันว่าแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดบนรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย
คือคือมันเลื่อนอย่างนี้ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวไม่ใช่เกิดทั้งแผ่นมันเกิดเป็นจุด
ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่เนปาลเพราะอยู่กันคนละรอยเลื่อน
ใช่ไหมตรงนี้เหมือนกันการเลื่อนอย่างนี้
ปรากฏการณ์ธรรมชาติการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรอันดามัน
มันไม่ได้ลงไปถึง อันนี้เราก็ไม่รู้นะมันก็
เป็นที่มาที่ทำให้เกิดพลังงานต่อรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย
ก็ต้องพัฒนามัวแต่
และทำให้เกิดแผ่นดินไหวในบริเวณนี้
คือถ้ามัน มัวคนก็พูดโอ้มันมุดตัว
แต่ก็ไม่สามารถพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้หลังจากนี้
ข้อมูลไม่รู้ไม่มีข้อมูลเราน้อยไป ทำนายไม่ได้ มันจะไม่เหมือนของที่ที่ ที่เบตตอนนี้เพราะว่ามีคนศึกษาไว้เยอะ แล้วก็เราสามารถจะรวบรวมข้อมูลแล้ววิเคราะห์เป็นระบบ
แต่ถึงอย่างนั้น ดร.ธนวัฒน์คาดการณ์ว่าแผ่นดินไหวภาคใต้บริเวณนี้ก็จะไม่เกิน ห้าจุดแปด ริกเตอร์ ซึ่งก็จะไม่ได้ทำให้เกิดคลื่นสึนามิ ย้อนดูข้อมูลแผ่นดินไหวในรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยพบว่า สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดแผ่นดินไหว สี่จุดสาม ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้บ้านพังไป สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผ่นดินไหว สามจุดแปด ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณนอกชายฝั่งทางทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต ประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะภูเก็ตและอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา รู้สึกถึงแรงสั่นไหว และล่าสุดเช้ามืดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผ่นดินไหวในทะเลใกล้เกาะยาวจังหวัดพังงา ขนาด สี่จุดหก ริกเตอร์ คนในภูเก็ตนอนหลับอยู่ในบ้านรู้สึกเหมือนมีรถบรรทุกวิ่งผ่านนานราว ห้าถึงหก วินาที ประเทศไทยของเรามีรอยเลื่อนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่สอง
ว่างเว้นจากการเกิดแผ่นดินไหวมาแล้วเนี่ยร้อยแปดสิบปีเคยเกิดหนักที่สุดเมื่อปีคศ
จุดคือบริเวณภาคเหนือจังหวัดเชียงราย ซึ่งจะได้รับพลังงานจากรอยเลื่อนสกายที่พม่า
สี่แปดมันไม่ใช่ดูอันเดียวมันต้องดู
ซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดใหญ่ขนาบข้างขอบแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย
ทั้งระบบ แล้วดู nature มันด้วย
และอีกจุดคือรอยเลื่อนระนองและรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย ซึ่งเป็นรอยเลื่อนมีพลังใต้ทะเลอันดามันด้วย
เกิดแผ่นดินไหวคราวนี้ ตกปล่อยพลังงานลงหมดแล้วแต่ว่าตรงรอยระบบรอยเลื่อนตรงนี้ที่เรากลัว
ธัญพิสิษฐ์เลิศบำรุงชัย Nation ทีวี
แล้วก็มีการปะทุ
รายงาน
เห็นบอก